สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็นำท่านมาพบสองทหารเสือครับ แคท สามสองศูนย์ จี ซี กับ โกเบ เอส เค สองร้อย รุ่นแปดนะครับ งานขุดลอกคลองครับ สามสองศูนย์ จี ซี ใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้าครับ ที่สองอ่าที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีครับ ใบแท็กแปดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สองฮะ เครื่องยนต์ Cat C สี่จุดสี่ ครับ ถังน้ำมันแบบพลาสติกนะครับ เอ เอ ครับ ลดการเกิดไอระเหย พัดลมไฟฟ้า ห้า ตัวครับ ปั๊มไฮดรอลิกขนาดใหญ่ครับ ระบบอิเล็กโทรไฮดรอลิกครับ หัวใจสำคัญของเจ้า สามสองศูนย์ จี ซี ถ่ายทอดไปยัง สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ กับ สามสองสาม จี เอ็กซ์ ครับ ถ่ายทอดกำลังไปนะครับ ใช้ระบบ ไฟฟ้าเข้ามาควบคุมระบบไฮดรอลิกนะครับ ลดการใช้สายไฮดรอลิกไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนข้างหลังนั้นจะเป็น โกเบ เอส เค สองร้อย รุ่นแปดนะครับ เครื่องยนต์ Hino เจ โอ ห้า อี จี ที เจ ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แรงม้าที่ สองพัน รอบต่อนาทีครับ ไวแท็กแปดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier หนึ่งนะฮะ บุงกี ศูนย์จุดเก้าสาม เท่ากันนะครับ วันนี้ new logo นะครับ แต่ที่เห็นเซียดๆนี่คือลุยงานทุกวัน ทำงานไม่หยุดครับทำงานขุดลอก ใส่บุงกีฮิตชิทั้งคู่เลยครับ สีออกส้มๆนะครับบุงกีนะครับ บุงกีคู่ตัวทะลุไปแล้วครับ กำลังบูรณะกำลังซ่อมอยู่นะครับ งานเสียตูครับ พบกันอีกเช่นเคยครับเมื่อวานไม่ได้มานะ เมื่อวานเป็นหมอครับ หมอฉีดยาครับรอบบ้านครับ วันนี้ได้โอกาสเข้ามาครับ ก่อนที่จะเปิด ก่อนที่โรงงานจะเปิด ต้องกอบโกยช่วงเวลา หยุดไปครับ การคันเร่งครับใส่เต็มที่ เปิดโหมด power เลยครับ ปิดจ็อบแล้วครับตรงนี้ครับ จบงานแล้วครับ นี่เห็นการทำงานทั้งสองคันนะครับ ถ้าแคทอยู่ข้างหน้าไม่ได้ยินเสียงโกเบครับแต่ถ้าไปถ่ายโกเบจะไม่ได้ยินเสียงแคทนะครับ รอบเครื่องยนต์ต่างกันครับแคทรอบเครื่องยนต์ที่พันหกร้อยห้าสิบรอบครับ แต่เจ้าโกเบสองพันรอบต่อนาทีครับ แรงม้าต่างกันไม่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ปั๊มครับอยู่ที่กำลังขับนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้าผมก็ได้ ถ่ายเครื่องแล้วก็ถ่ายปั๊มให้ดูเลยนะครับ ชุดแพครับชุด ชุดสวิงครับ เมื่อวันก่อนขุดอยู่ข้างหลังนู่นครับ ขุดคู่กันครับวันนี้เทเลอร์เตรียมมาย้ายแล้วครับย้ายตำแหน่งนี้ ย้ายไปลงตำแหน่งนี้ สต็อกทรายนะครับโกยทรายอยู่ข้างล่างเป็นร่อง เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนะเดี๋ยวให้ได้นะสักห้านาทีครับ